โอเคก็ขอพูดเกี่ยวกับเรื่องคลิปนี้นะฮะ คือคลิปนี้เนี่ยพูดติดขัดเยอะมาก พูดผิดพูดโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เละตุ้มเป๊ะก็เลยต้องคอยใส่ซับให้นะ โอ้โห เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องกันพอดี <laughs> คลิปนี้แม่งพูดติดขัดอย่างเช่นตอนนี้พูดติดขัดมากเลย เทคไปหลายรอบแล้ว ตั้งแต่ที่อัดมาไม่เคยพูดติดขัดขนาดนี้ นี่คือน่าจะเป็นคลิปแรกที่พูดติดขัดขนาดนี้เนี่ย บอกเลยว่าคลิปนี้สุดยอดมาก เฮ้ยแม่งคลิปนี้แม่งอะไรก็ไม่รู้ไปแหละบาย โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ผมอยู่กับเกม Minecaft ซึ่งหายกันไปตั้งนานนะฮะ นอกจากมีธุระส่วนตัวนั่นเองนะฮะ นอกจากไปสอบแค่นี้นะครับ นอกจากไปสอบมาทำให้เราหายไปหลายวันกับเกม Minecaft นะฮะ รู้สึกเหมือนไม่มีเกมอะไรจะเล่น ก็ใช่ไงครับ มันไม่มีเกมอะไรเล่นแล้ว เราขอเปลี่ยนมินิเกมก่อนนะฮะ เราจะเล่นมินิเกมนี้อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องฮะฮะเสียงอะไรวะไอ้ดอนโกเลมแม่งบินได้ด้วยเหรอ โอเค นี่คือมินิเกมที่เราเลือกมานะฮะ เป็นมินิเกม เอช จี หรือ Hunger Game นะฮะ เราจะเล่นเวทวอลอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ รู้สึกว่าเราไม่ได้เล่น Survival Game มาตั้งนานนะฮะ นี่เป็นด่านอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ไปแล้วเว้ย ไปแล้วครับ ครับ ของตรงนู้นน่าจะมีกล่องมีคนเอาไปแล้วเรามั้งใช่ครับ มีคนเอาไปแล้วครับ ตรงนี้มีบันได ตรงนู้นมีกล่องอยู่ น่าจะมีของเบ็ดตกปลาเอามาทำไม เออ พอที่จะใช้ได้อยู่ เฮ้ยปึ๊บ เฮ้ยโห เกาะ เกาะไหนมันดีกว่ากันวะ เขาบอกเกาะอันนี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยแต่ธนูอะไรวะเนี่ย เอาธนูมาทำไมอ่ะ ขอดาบหน่อยไม่ได้ได้ไง เฮ้ย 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 โอ้โห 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 นี่เซิร์ฟนี้นี่มันอะไรกันเนี่ย มันไม่เห็นเหมือนเซิร์ฟไทยเลย เฮ้ย มีดาบ มีดาบ โอ้โห มีดาบตก เฮ้ย โอ้โห มันมาแล้ว บ๊ายบาย ไปละครับ ไปละ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ตรงนั้นมีคนสิบสองนาฬิกาบ๊ายบายแล้วครับ ผม ผมขอสวนตรงนี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ โอ้ มันต้องตามมาอีก มันต้องตามมา มันยังตามมา บ๊ายบาย สตีฟ เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย รอด้วย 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 เฮ้ย แต่ ที่เราแค่ warm เฉยๆนะฮะ warm เฉยๆไม่มีอะไรฮะเหมือนไม่มีเรื่องอะไรอย่างนั้นเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะเมื่อกี้แค่ warm เฉยๆอันนี้น่าจะเอาจริงละน่าจะเอาจริงแล้วมั้งเปิด shader แม่งเลยสวยเกินเนี่ยคอมกูแรง <laughs> หยอกทำไมมันนานจังเลย map อันนี้น่าจะใหญ่นะรู้สึกมี ยี่สิบสี่กว่าคนที่เข้ามา ยี่สิบสี่ทับยี่สิบสี่ รู้สึก โหมด solo map น่าจะใหญ่พอสมควรฮะจากลักษณะข้างนอกแล้วโอ้โห map ใหญ่ map ใหญ่จริงด้วยเฮ้ยด่านนี้ ด่านนี้ สิบห้าสิบห้า เฮ้ยเอา เอิ่มปุ่ม shift คีย์บอร์ดแม่งปุ่มเสียละแม่ง ช่างมัน ตรงนู้นมีกล่องอยู่หนึ่งกล่อง ครับผมไม่เหลือให้เราเลย อืม โอ้ ทำไมเท่าเราไอ้แม่งเอ้ยเฮ้ยออกไป ออกไปเออกูยอมตายก็ได้เออ เซิร์ฟนี้นี่มันอะไรกันไม่เห็นเหมือนเซิร์ฟไทยเลย ได้ของถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟไทยนี่ได้ของเอาได้ของเอาฮะพอเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนี่แบบของแทบจะไม่มีโดนคนอื่นแย่งหมดฉกหมดเลยแบบนี้น่าจะน่าจะใหญ่นะดูจากลักษณะ คนที่จอยมาแล้วสามสิบสองทับสามสิบสองแบบน่าจะใหญ่พอสมควร ฮะว่า <laughs> โอ้ รู้สึกเราเราจะไม่เล่นแผนเดิมละเราจะไปตรงนู้นเลยลุยกันดีกว่าครับรู้สึกว่ามีคนตามหลังมากด R ไม่ติดด้วยเออเป็นไงล่ะปุ่มคีย์บอร์ดพังนอกจากไปเล่น จี ที เอ มาก็เลยปุ่มคีย์บอร์ดแม่งพังเลยกด R รัวเกินแล้วก็มีของแค่นี้เองเหรอ งานงอกเยอะไอ้เหี้ยพวกนี้แม่ง เฮ้ยเฮ้ย ของ ผมไม่รู้ว่าในคลิปมันมองเห็นหรือเปล่า แต่ในสายตาในบนหน้าจอนี่มันมองเห็นแน่นอน ในคลิปน่าจะมองไม่เห็นที่มืดหรือเปล่า เฮ้ยโอ้ ของ ปุ่มชิปกดไม่ติดอะไรเนี่ย ตายละคีย์บอร์ด เดี๋ยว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  มึงฆ่ากันเอาเลยเหรอ เออเฮ้ยลดน้ำมันแค่สี่สิบก็พอ ระวังเราไปไหนต่อเสียงแหบเลยเอ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย มันมาตั้งแต่วันไหลเนี่ย เฮ้ยมึงโหดกันจังเลยวะลูกมึงเนี่ยโอ้โห กูยังไม่ฆ่าสักคิวเลยคลิปนี้ อะไรเนี่ยแค่ไม่ได้เล่นมาตั้งนานฝีมือก็ drop ไปขนาดเหมือนคนไม่ได้เล่นก็ไม่ได้เล่นจริงๆด้วยแหละเออฝีมือ drop อารมณ์เหมือนไม่เล่น Minecraft มาสิบปีอะเออ ฝีมือกู drop ขนาดนี้เลยเหรอกดตัว R แม่ง กดตัว อ่าปุ๊บซูม ซูมไม่ได้ กดตัว R พัง ตัว R พัง <laughs> คีย์บอร์ดพัง กด R ไม่ติด เยี่ยม คลิปนี้ขอสักคิวได้ไหมฮะขอแบบสักคิว ขอร้องเถอะ ไม่ครับผู้ขอร้องเถอะ ขอ ขอสักคิว ไม่ได้คิวนี่มันหงุดหงิดจริงๆเลย ขอข้าวสักตัวได้ไหม อืม มา ไม่ใส่ shader ไม่ใส่ mod แสงแรงเงาหาเลยละ ตรงนู้นมีกล่องอยู่หนึ่งกล่อง โอ้โห พออย่างนี้กด R ติดนะมึง โอ้ ว้าว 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 กด เฮ้ย รำคาญคีย์บอร์ดเหลือเกิน กด shift ไม่ติด เฮ้ย โอ้โห ขอบคุณทำไมครับ ขอบคุณมาก กด shift ไม่ติด โอ้โห เป็นอะไรที่คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดแม่งดีเหลือเกินฮะ โอเค โอเค ยา speed ครบ ครบ ยา speed ครบมาก โอเค เอาโอเค มันไม่ไล่ตามกู ขอสกิลครับ ขอสกิลได้ไหม ขอสกิลได้ไหมฮะ โอ้โอ้ โอ้ขอสกิล ขอร้องคลิปนี้ ขอสกิล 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 เออ ขอบคุณมากครับเจ้า ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ยัง ยังไม่ปิดคลิป เฮ้ย เจอคน สิบสองนาฬิกาครับ โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่แม่ง enchant หมดเลย เฮ้ย โอ้ เซนเซอร์ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มัน อย่า อย่าเพิ่งมาตอนนี้ดิ เกือบตายเลย เยี่ยมไปเลย สุดยอดครับ เยี่ยมไปเลยครับ แค่สองคิวครับ ก็อย่างนี้ก็พอใจแล้วครับ ปิดคลิปอย่างสบาย ตายแต่หลับได้แล้วนะฮะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขออภัยที่เล่นกากลงมาก เพราะฉะนั้นนะฮะ ฝีมือ drop มากที่เล่นกากนะ เพราะว่าคือตอนนี้คือฝีมือโคตร drop เลยนะฮะ นอกจากที่ไม่ค่อยแตะอะไรเลย นอกจากที่ไม่ค่อยได้แตะเกมนี้เท่าไหร่นะฮะ ขอโทษด้วยนะฮะ ที่โคตรเล่นกากเลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ bye bye เอาปิดคลิปดิ ฮัลโหล bye